ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้า วันนี้พระธรรมโยชูวาบทที่4นะครับ เราจะมาดูด้วยกันในหัวข้อนะครับส่งต่อความทรงจำดีๆจากรุ่นสู่รุ่น บทนี้จะมีข้อคิดอะไรให้กับเราและเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทุกวัน เราก็จะ มีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวันในทุกๆทาง นะครับอ่านวันละบทไม่นานก็จบเล่มตอนนี้เราอ่านมาอย่างต่อเนื่องจนถึงพระธรรม โยชูวาแล้วนะครับพี่น้องครับเรานึกภาพ ในวันนั้นที่ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ได้จากพวกเขาไปนะโมเสสที่พวกเขา ติดตามนะพวกเขาได้เดินทาง จาก อียิปต์นะออกจากอียิปต์แล้วก็ เดินทางวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดาร40 ปีแล้วก็ในที่สุดโมเสสก็ได้จากพวกเขาไปแล้วก็มีโยชูวา ผู้ช่วยของโมเสสเนี่ยนะได้ขึ้นมาเป็นผู้นำพวกเขาออกจาก ที่ราบโมอับนะข้ามแม่น้ำจอร์แดน กำลังไปอีกฟากหนึ่งนะครับแล้วก็ เมื่อวานเราได้อ่านถึง การข้ามแม่น้ำจอร์แดนซึ่งเป็นอะไรที่ผมนึกภาพเลยโอ้โหคน2 ล้านคนนะข้ามแม่น้ำไปทีละคน คนคงจะ ไม่ได้ข้ามทีเดียวทั้งหมดนะตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายเนี่ย นึกภาพถ้าเรา ทำอะไรบางอย่างที่จะต้องไปอย่างระมัดคือไม่ใช่ข้ามแม่น้ำที่ แห้งนะแต่ว่ามันมีน้ำที่ น้ำหลากเต็มตลิ่งแล้วก็ผู้รับใช้พระเจ้า ปุโรหิตเนี่ยนะยืนอยู่บนน้ำแล้วก็น้ำก็ตั้งฉากขึ้นมา น้ำเป็นเหมือนกำแพงขึ้นมาแล้วก็ดิน แม่น้ำมันแห้งแล้วก็คนก็เดินไป แล้วก็ผู้ปุโรหิตก็ต้องยืนอยู่ตรงนั้นนะครับตั้งแต่คนแรกที่ข้ามแม่น้ำจอร์แดนจนถึงคนสุดท้ายพี่น้องครับ อาจจะเป็นวันๆนะครับไม่รู้อาจจะเป็นหลายวันก็ได้นะ เป็นอะไรที่เราจินตนาการภาพเนี่ยไม่ออกเลยนะเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ว่าพระเจ้าทำการอัศจรรย์พวกเขาก็ข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปได้นะครับ ในบทที่4นะครับเป็นต้นไปเนี่ยหลังจากประชาชนข้ามแม่น้ำจอร์แดนได้อย่างปลอดภัยแล้วนะพวกเขาต้องทำอะไรต่อไปนะครับเขา ยึดครองดินแดนหรือยังไม่ใช่นะครับก่อนอื่นนะพระเจ้าทรงให้พวกเขาสร้างอนุสรณ์ โดยให้ชาย12คน จาก12เผ่านำหิน12ก้อนเนี่ยนะขึ้นมาจากแม่น้ำจอร์แดนนั้นสร้างอนุสรณ์ ก่อนนะครับก่อนที่พวกเขาจะ เข้าไปยึดครองแผ่นดินคานาอัน ดูแล้วอาจจะ ไม่ได้เป็นเรื่องที่สลักสำคัญนะทำไมจะต้องสร้างอนุสรณ์นะครับอาจจะไม่เป็นเรื่องที่สำคัญในสายตาของเราอย่างหนึ่งอย่างใดเลย นะในการที่จะยึดครองดินแดนแต่พระเจ้าไม่ต้องการให้ประชากรของพระองค์เนี่ย พลาด ไม่ต้องการให้ประชากรของพระเนี่ย พรวดพลาดเข้าไปทำงานโดยไม่ได้เตรียมตัวพวกเขาต้องจดจ่อที่พระเจ้าและรู้ว่าผู้ใดกำลังนำพวกเขาอยู่ ขณะที่ เรากำลังเข้าไปหรือทำงานสิ่งหนึ่งสิ่งใด พี่น้องครับก่อนที่เราจะพรวดพลาดทำอะไรลงไปโดยที่ไม่ได้ นึกถึง พระเจ้าผู้ทรงทำ พระทรงทำพระราชกิจของพระองค์ในชีวิตของเรา นะ เรากำลังยุ่งอยู่กับงานที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้กับเรา นะครับแทนที่เราจะยุ่งกับงานกิจการทั้งหลายเราจะแบ่งเวลาเพื่อสงบใจ แล้วก็ ระลึกถึงฤทธานุภาพของพระเจ้า และลึกถึงการทรงนำของพระองค์ การวุ่นวายกับกิจกรรมการงานต่างๆมากเกินไปจนลืมที่จะสนใจการทรงนำของพระเจ้า การขับเคลื่อนของพระเจ้า ก็จะทำให้เรา หลงทิศหลงทางแล้วก็ลืมพระองค์ไปได้โดย ง่ายนะครับเราจะมาอ่านกันเลยนะครับข้อที่1เป็นต้นไปนะครับเมื่อชน มี ขัดข้องทางเทคนิคนะครับ เครื่องมันแห้งค้างแล้วก็ ติดสตาร์ทใหม่พี่น้องขออภัยด้วยนะครับที่ขัดข้องนะครับเรามาต่อกันเลยนะครับ ใน บทที่4ข้อที่22เนี่ยพูดถึง ความหมายของ ข้อที่21เนี่ยความหมายของ ศิลา12ก้อนนะครับ ภายหน้าเมื่อลูกหลานจะถามถึงบิดาว่าศิลาเหล่านี้หมายความว่าอะไรเขาจะได้บอกพวกเขาถูกว่า พระเจ้าทรงนำชนชาติอิสราเอล ข้ามแม่น้ำจอร์แดนอย่างอัศจรรย์นะครับพี่น้องครับสิ่งที่เราทำในเวลานี้จะมีคนรุ่นต่อไปเนี่ยถาม นะว่าทำไมเราต้องทำสิ่งเหล่านี้ <laughs> ทำไมบรรพบุรุษของเราทำอย่างนี้พี่น้องครับเราจะอธิบายให้กับพวกเขาได้ แบบไหนนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราจะทำวันนี้ด้วยกันนั่นเองนะครับแล้วก็ทุกๆวันที่เราดำเนินชีวิตเราทำเนี่ยทำไมคุณพ่อทำไมแบบนี้ทำไมคุณแม่ทำอะไรแบบนี้อะไรสิ่งที่เราทำแบบนี้เนี่ยมันจะมีคำถามในรุ่นต่อๆไปฉะนั้นเราจะให้ สิ่งที่เราทำอยู่นี้เป็นสิ่งที่เราสามารถอธิบายให้กับลูกหลานของเราได้อย่างดีนะครับอนุสรณ์ที่สร้างขึ้นด้วยหิน12ก้อนเนี่ยเป็นเครื่องเตือนใจให้ระลึกถึงวันที่ชาวอิสราเอลข้ามแม่น้ำจอร์แดนนะครับเพื่อลูกหลานของเขาจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับ คุณมีประเพณีหรือวันพิเศษหรือสถานที่พิเศษอะไรหรือไม่ที่จะช่วยให้ลูกหลาน ของคุณเนี่ยเรียนรู้ถึงพระราชกิจของพระเจ้าในชีวิตของคุณคุณใช้เวลาเล่าให้ลูกหลานของคุณเรียนรู้ถึงพระราชกิจของพระเจ้า ในชีวิตของคุณ อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ เราใช้ คำอธิบาย แบบไหนที่จะอธิบายแล้วก็บอกกับคนรอบข้างคนอื่นๆในเรื่องที่เรา ทำแต่ละอย่างในแต่ละสิ่งนะครับที่เราทำนะครับนะมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับพี่น้องครับ คุณทำอะไรเป็น ที่เป็นความทรงจำดีๆ นะครับคุณทำอะไรที่เป็นความทรงจำดีๆอย่างไรบ้างนะครับสิ่งที่เราทำอยู่นี้นะ อาจจะเป็นความทรงจำที่เราจะส่งต่อไปให้กับคนรุ่นหลังๆนะผมขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องในเครือข่ายอธิษฐานอวยพรพลิกฟื้นประเทศไทยของเรา ผมได้ยินถ้อยคำบางคนเนี่ยผม ขอบพระคุณพระเจ้านะเป็นนักธุรกิจเพื่อพันธกิจนะเขาก็ ต้องการที่จะทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะ ร่วมในพันธกิจของพระเจ้าเพื่อที่จะมีส่วนในพระราชกิจของพระองค์ วันนี้อายุก็เยอะแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะอยู่ยงคงกระพันเราจะสร้างนักธุรกิจที่มีหัวใจเพื่อพันธกิจของพระเจ้าขึ้น กิจการงานต่างๆที่ คิดวางแผนที่จะทำนะก็ตือรือร้นมากที่จะช่วย ฝึกคนรุ่นใหม่คนอายุ20 กว่าเพื่อที่จะให้พวกเขาเนี่ยได้ทำธุรกิจเพื่อพันธกิจ ชีวิตตอนนี้ก็ โอเคแล้วดีแล้วมีความเพียบพร้อมแล้วถ้าไม่ ทำอะไรก็อยู่อย่างสบายจนถึงจากโลกนี้ไปก็อยู่ได้แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ ต้องการสิ่งที่ต้องการก็คือถ่ายทอดนิมิตการทำธุรกิจเพื่อพันธกิจ การ ทำงานเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าให้กับคนรุ่นต่อไปที่เขาจะสานต่อที่เขาจะทำต่อ ที่ธุรกิจที่การงานจะไม่ จบสิ้นลงเพียงแค่รุ่นของตัวเองพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ประทับใจและผมเชื่อว่าพระเจ้าจะ ประทานให้เกิดความสำเร็จในวันหนึ่งนะครับ อย่างแน่นอนนะพี่น้องครับหลายๆคนก็ต้องการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเป็นอนุสรณ์เป็นที่ จดจำของผู้คนว่า เมื่อคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ เขาได้ทำสิ่งนี้ และในเวลานี้สิ่งที่เขาทำก็ยังส่งต่อไปพี่น้องครับเราขอบพระคุณพระเจ้าที่ เรายังพูดถึงชีวิตของเปาโลเรายังพูดถึงชีวิตของเปโตรคนเหล่านี้ได้ทำในสิ่งที่ ทำให้คนอื่นๆนะ จดจำในสิ่งที่พวกเขาทำนั่นคือการเป็นสาวก ที่เชื่อฟังพระเยซูคริสต์เป็นสาวกที่ ออกไปนำข่าวประเสริฐ ไปถึงคน ต่างชาติไปถึงคนในพื้นที่ต่างๆนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าผู้รับใช้พระเจ้าหลายๆคนก็ต้องการที่จะทำสิ่งนี้เพื่อที่จะเป็นที่จดจำของคนรุ่นต่อไปพี่น้องครับคริสตจักรของเราพวกเราก็ ต้องการที่จะทำให้ พระมหาบัญชาของพระองค์สำเร็จแล้วก็ คนรุ่นต่อไปก็จะได้จดจำว่าทำไมเราถึงทำ พระมหาบัญชาของพระองค์อย่างเอาจริงเอาจังอย่างเข้มข้นก็เพื่อที่จะให้ คนรุ่นต่อไปได้เห็นว่า ก็ความรักของพระเยซูรักเรามากแล้วก็เราได้ผ่านความยากลำบากผ่านความมืดอำนาจของความบาปได้หลุดพ้นมาเป็นอิสรภาพเราจึงประกาศแล้วก็ เอาจริงเอาจังในการที่จะทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์ เพื่อจะสร้างสาวกจากรุ่นสู่รุ่น จากรุ่นแล้วรุ่นเล่าไปสู่รุ่นต่อๆไป นี่คือสิ่งที่เราทำแล้วก็สิ่งนี้ก็จะทำให้ผู้คนได้จดจำว่า ความเชื่อความรอดที่ไปถึงพวกเขาก็มาจากรุ่นของพวกเราที่ทำอย่างเต็มที่นะครับพี่น้องครับเราจะสร้างความทรงจำที่ดีส่งต่อได้อย่างไร เราไม่รู้ว่าเราจะทำอย่างไรแต่เราเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะนำเราพระคริสตธรรมคัมภีร์จะเป็นบรรทัดฐานเป็นแนวทางที่จะช่วยเราให้ทำ ในสิ่งที่ เป็นวิธีการของพระองค์ แล้วจะเป็นสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่อง จน หมดลมหายใจจนจากโลกใบนี้ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยจดจำไม่ใช่ด้วยกำลังความสามารถของความเป็นมนุษย์แต่ด้วยฤทธานุภาพ ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์ เราจะหนุนใจคนรอบข้างให้ช่วยกันสร้างความทรงจำ ดีๆด้วยกันได้อย่างไรพี่น้องครับเรา เชื่อว่าคนรอบข้างคนอื่นๆ ก็คงไม่ต้องการให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยถูกจดจำในทางลบ เขาไม่ต้องการให้ชีวิตของเขาเป็นที่จดจำในสิ่งที่ไม่ดีในสิ่งที่เสื่อมเสีย ถูกไหมครับ ก็ต้องการที่จะให้คนรุ่นต่อไปลูกหลานของเขาคนรอบข้างจดจำชีวิตของเขาในสิ่งที่ดีถึงแม้ว่าเขาอาจจะ โอ้ไม่อยากจะทำไม่อยากคืออ่อนล้าอ่อนกำลังที่จะทำดีแต่ให้เขาได้รู้ว่าเขาสามารถที่จะทำในสิ่งที่ทำให้คนรุ่นต่อไปเนี่ยจดจำในสิ่งที่ดีได้ถึงแม้วันนี้เขาอาจจะเผชิญกับการถูก อบายมุขยาเสพติดการพนันโอติดเหล้าติดยา เป็นชีวิตที่คงไม่สามารถที่จะสร้างความ ทรงจำดีๆให้กับคนรุ่นต่อไปได้แล้ว ติดคุกติดตารางนะครับไม่มีโอกาสที่จะ สร้างความดีทำให้คนจดจำ ได้แล้วนะครับแต่ให้เราบอกกับพวกเขาว่าเขาสามารถที่จะ ทำให้ มีความทรงจำดีๆในชีวิตของเขาได้นะครับ พี่น้องครับ เมื่อเข้าไปทำภารกิจเรือนจำ สิ่งที่ผมบอกกับพวกเขาว่าการที่ ต้องมาเป็นผู้ต้องขังต้องมาติดคุกติดตารางเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นสิ่งที่ ทำให้คนเนี่ย จบ ชีวิตทำอะไรไม่ได้อีกต่อไปแล้วพระเยซูจะช่วยคุณแล้วก็จะทำให้คุณได้กลับมาเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมเป็นคนที่เคยผิดพลาดเคยล้มเหลวและพระองค์ทรงสร้างผู้คนใหม่แล้วสิ่งที่ผู้คนได้มารู้จักกับพระเยซูเนี่ยจะทำให้ผู้คนได้จดจำว่าชีวิตของคุณได้ผ่านวิกฤตได้ผ่านพ้นความเลวร้ายผ่านพ้นความผิดความบาปตรงนั้นเนี่ยมาเป็นคนที่ดีคนที่ชอบธรรมได้เนี่ยโดยพระองค์ขอให้เราใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นที่ประกาศพระนามของพระองค์คนก็จะจดจำว่า คนนี้ ได้เป็นผู้เป็นคนได้ก็เพราะพระเยซูคริสต์พี่น้องครับ ดีไหมครับที่คนติดเหล้าติดยามารู้จักกับพระเยซูแล้วก็คนเขาก็ลืมในเรื่องของอดีตที่เขาเคยผิดพลาดแล้วก็จดจำชีวิตที่เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นโดยพระเยซูเอเมนไหมครับเราสามารถที่จะ ช่วยหนุนใจคนรอบข้างให้สร้าง ทำสิ่งที่ดีทำให้คนรอบข้างคนอื่นจดจำในสิ่งที่ดี ในชีวิตของเขาได้ โดยพระเยซู เป็นผู้ทรงนำดังนั้นชีวิตของเราจะเป็นคนหนึ่งที่ สร้างแต่สิ่งที่เป็นการทรงนำของพระเจ้าแล้วก็มี ทำให้เกิดความทรงจำดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราดังนั้นชีวิตของเราที่ เป็นพยานเราเคยผ่านอุปสรรคปัญหาเราเคยผ่านความล้มเหลวเราเคย ผิดพลาดในเรื่องของการเงินเรื่องของ ทางเพศเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยผิดพลาดพระเยซูช่วยเราแล้วก็เราก็กลายเป็นคนที่เป็นคนใหม่ได้ สิ่งเหล่านี้จะหนุนใจคนรอบข้างคนอื่นว่าเขาสามารถที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงช่วยกู้จากพระเจ้าแล้วก็ สามารถสร้างความทรงจำดีๆ นะให้กับคนรอบข้างคนอื่นรุ่นลูกรุ่นหลานของเขาที่จะจำในสิ่งดีของพวกเขาได้ เอเมนนะครับ แต่เราเป็นแบบอย่างในเรื่องของการทำสิ่งที่ เกิดความทรงจำดีๆให้กับคน รอบข้างเราคนอื่นดังนั้นเมื่อเราไปหนุนใจไปเป็นพยานเขาก็จะสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ให้พระเยซูช่วยเขาสร้างความทรงจำดีๆนะส่งต่อความทรงจำดีๆนะรุ่นสู่รุ่นได้ด้วยเช่นเดียวกันให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกันนะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรง เปิดเผยสำแดงให้กับเราข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงนำเราพระองค์เจ้าข้าชีวิตของเราที่จะเป็นชีวิตที่สร้างความทรงจำดีๆ ที่จะส่งต่อความทรงจำดีๆเหล่านั้นไปสู่คนรุ่นต่อไปรุ่นแล้วรุ่นเล่าพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะพูดถึงชีวิตของพวกเราสิ่งที่พวกเราทำ โดยได้บทเรียนโดยได้ข้อคิดพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้านำเราด้วย เราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
นี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป